คำท้าเช่นนั้นก็ยิ่งทำให้เดือดดาลเป็นกำลังรีบโจรเข้าใส่เจ้าลายพาดก่อนอย่างลืมตัว หิ่งห้อยอย่าแข่งไฟ ครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีหมูป่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่ณป่าใหญ่ไพรกว้างพร้อมกับหมู่สัตว์หมู่อื่นๆอีกมาก วันหนึ่งเจ้าหมูป่าหากินเพลินจนออกนอกเขตป่าไปโดยไม่รู้ตัวใกล้หมู่บ้านเข้าไปเรื่อยๆทุกทีแล้วก็พอดีณกลางทุ่งนาห่างออกไปจากหมู่บ้านตำบลนั้นมีหมูบ้านตัวหนึ่งกำลังเที่ยวหากินอยู่อย่างเพลิดเพลินณที่นั้นเองหมูป่าได้เข้าไปพบปะวิสาสะ กับหมูบ้าน เจ้าหมูป่าถามเจ้าหมูบ้านขึ้นก่อนว่า เพื่อนเอ่ย แกเป็นหมูบ้านแท้ๆทำไมจะต้องออกมาหากินเช่นนี้เล่า ในบ้านมันหากินลำบากเพื่อน หมูบ้านตอบสู้หากินตามท้องทุ่งนาดีกว่าอาหารก็มีมากอากาศก็ปลอดโปร่งเย็นสบายดีถ้าเช่นนั้น ไปหากินในป่าด้วยกันดีกว่าหมูป่าพูดเชิงชักชวน กันจะพาไป เจ้าหมูบ้านได้ยินดังนั้นก็ถามขึ้นด้วยความอยากรู้ว่าเฮ้ในป่ามีอาหารอุดมสมบูรณ์หรือเพื่อนไม่ต้องสงสัยขึ้นชื่อว่าป่าแล้วอาหารอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างจะกินอะไรก็ได้ตามใจชอบหมูป่าโฆษณาชวนเชื่อทันที เฮ้ แล้วทำไมจึงออกมาหากินถึงที่นี่เล่าหมูบ้านย้อนถามการหากินเพลินไปไม่ได้เงยหน้าดูทิศดูทางเลยเตลิดเปิดเปิงมาถึงที่นี่แหละโดยไม่รู้สึกตัวเลยความจริงกันก็ไม่อยากออกจากป่าเลยแม่ กันอยากไปเที่ยวป่ากับแกเหลือเกินหมูบ้านหายสงสัย แล้วชักกระหายอยากเข้าไปหากินในป่าขึ้นมาทันทีทันใดก็ไปสิการรับรองจะพาเพื่อนไปอยู่ด้วยและถ้าจะไปก็ไปเร็วๆนะนอกป่ามักมีอันตราย แล้วในป่าล่ะ ไม่มีอันตรายหรอกหรือตายจริงแกไม่รู้เรื่องอะไรเลยเทียวหรือนี่ไม่รู้นะสิ ถึงได้ถามไม่งั้นก็ไม่ถามให้เสียเวลาหรอกเพื่อนมันก็มีเหมือนกันแต่แกไม่ต้องกลัวหรอกหมูป่าตอบ ไปกันเถอะเร็วๆอย่าช้าคราวนี้เจ้าหมูบ้านชักกังวลใจขึ้นมามันพูดเสียงอ่อนๆว่าคิดไป ก็ไม่ค่อยจะกล้าแฮะ คิดไปก็ไม่ค่อยจะกล้าแฮะ ทำไมอีกเล่า กลัวนายเราจะเล่นงาน เมื่อเขาจับตัวเราได้นะสิแม่โง่แท้แท้ ไปแล้วใครเขาจะจับได้ อย่าคิดเป็นบ้าไปเลยนะ ป่าออกใหญ่ไพศาลใครเขาจะไปเห็น งั้นหรือ ก็งั้นสิ ไปกันเถอะ อย่ามัวชักช้า หมูป่าเร่งรัดต่อไป จนในที่สุดเจ้าหมูบ้าน คู่กระหายก็พยักหน้าตกลง แล้วทั้งสองก็วิ่งเข้าป่าไป เจ้าหมูบ้านหากินร่วมกับหมูป่า ในป่าเป็นเวลาช้านานจนชำนาญในการเที่ยวป่าขึ้นไปโดยลำดับ วันหนึ่งหมูทั้งสองเผชิญหน้ากับเสือลายพาดกรโดยบังเอิญ และในทันทีทันใดที่เจ้าลายพาดกรเห็นหมูทั้งสองเข้า ก็แลบลิ้นเลียปากด้วยความอยาก พลางออกคำสั่งว่า เข้ามาให้ข้ากินเสียดีๆ เจ้าหมูเอ๋ย ไม่สำเร็จ อย่าหวังให้มากเลย หมูบ้านตอบไปในฉับพลัน พลางหันมาทางเพื่อน เอา เราเตรียมต่อสู้มันเพื่อนรัก อย่า อย่าสู้มันดีกว่า หมูป่าส่ายหน้า เพราะรู้ดีว่าตนไม่มีเขี้ยวเล็บแข็งพอที่จะสู้กับเสือได้สำเร็จ เร็ว หนีเถอะเพื่อน โธ่ ทำไมขี้ขลาดตาขาวไปได้ จะหนีไปทำไม สู้มันสิ หมูบ้านชักเคือง สู้มันไม่ได้หรอก เพื่อนยากเอ๋ย มันเป็นเสือมีเขี้ยวเล็บแหลมคม ส่วนเราเป็นหมู ไม่มีอะไรจะไปสู้รบราตบมือกับมันได้ หนีเถอะ แต่ข้าไม่หนี ข้าจะต้องสู้กับมัน เจ้าหมูบ้านยืนหยัดความตั้งใจของมันต่อไป ถึงมันจะมีเขี้ยวแหลมคม และเราไม่มีอะไรก็ต้องสู้มันให้ได้ ตายเป็นตาย อย่ากล้านักสิเพื่อน เจ้าหมูป่าเตือน เดี๋ยวจะตายเปล่าๆ ไม่สำคัญ เจ้าหมูบ้านกระแทกเสียงพร้อมกับหันไปทางเสือ ซึ่งยืนจังก้าอยู่ตรงหน้า พลางร้องบอกไปว่า ไอ้เสือเอ๋ย อย่านึกเลยว่าข้าจะยอมให้แกกินง่ายๆ มันต้องสู้กันให้รู้แพ้รู้ชนะเสียก่อนสิวะ ก็เอาสิ จะเป็นไรมีเล่า เจ้าหมูในอวยของข้า เสือตอบพร้อมกับหัวเราะ มาสิ มาสิ ถ้าเอ็งสู้ข้า ก็โดดเข้ามา เจ้าหมูบ้านเมื่อถูกหัวเราะเยาะ และรับคำท้าเช่นนั้น ก็ยิ่งทำให้เดือดดาลเป็นกำลัง รีบโจรเข้าใส่เจ้าลายพาดกรอย่างลืมตัว หัวของมันพุ่งเข้าชนท้องเสือ ดังปังใหญ่จนเสือหกล้มกลิ้งลงคลุกฝุ่น และมันเห็นเช่นนั้นก็ยิ่งหยามใจ รีบโดดเข้าไปชนซ้ำอีก เป็นการเผด็จศึกให้เสร็จสิ้นไป แต่ยังมิทันที่มันจะได้โดดเข้าไปถึงตัว เจ้าเสือก็รีบลุกขึ้นก่อน พร้อมกับยกเท้าอันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเล็บอันแหลมคม ตะปบหัวเจ้าหมูบ้านเข้าเต็มลักเลือดสีแดง พ่นทะลักออกมาทันทีและอย่างรวดเร็วเท้าอีกข้างหนึ่งของมันก็ตะปบเข้าซ้ำที่ลูกกระตาเจ้าหมูจนทะลักออกมาและพร้อมกันมันก็โดดเข้าย่ำคอหมูบ้านล้มหวบลง กองกับพื้น และขาดใจตายในบัดดล เฮ้อเฮ้อนี่แหละ คือผลแห่งความกล้าของเองล่ะเจ้าลายพาดกรหัวเราะก้องออกมาในที่สุด เมื่อเผด็จศึกเจ้าหมูเสร็จสิ้นลงไปแล้วพางเงยหน้าขึ้นมองมาทางเจ้าหมูป่า เพื่อนร่วมทางของหมู่บ้านผู้เคราะห์ร้ายด้วยหวังจะจัดการเสียอีกตัวหนึ่งแต่ปรากฏว่าณเบื้องหน้าที่เจ้าหมูป่ายืนอยู่เมื่อคู่นี้ ไม่มีร่างเจ้าหมูป่าตัวนั้นเสียแล้ว ถูกและ มันวิ่งหนีเอาตัวรอดตั้งแต่เห็นเจ้าหมูบ้านเพื่อนเกอของมันถูกเสือโดดเข้ากระย่ำคอแล้วเพราะมันรู้ดีว่าถ้าขืนอยู่ต่อไปไม่มีมีหวังได้รับอันตราย ถูกเสือกัดตายอย่างเพื่อนของมันผู้กำแหงหาญแน่ๆและทางที่ดีที่สุดควรรีบหนี ไปเสียให้พ้นดีกว่า คติธรรมจากเรื่องนี้รู้ตัวว่ามีกำลังน้อยกว่าตัวเล็กกว่า ก็อย่าหาญไปสู้เขาจะตายเปล่าไม่เข้ากันยังไงยอมแพ้และรีบหลบหนีไปให้พ้นเสียดีกว่า จะปลอดภัยทุกประการ